มาเห็นอย่างพักกันมาเห็นอย่างกลิ่นเอาคือมายกอยู่ไก่ห่านพาเท <laughs> คือมายกอยู่ไก่ห่านพาเท
เบรกซะก่อนเหรอเนาะมันเหลืองมันม่วง
บอก
เบรกกาแฟ
นี่ยังอ่ะ
กาแฟดำ
กาแฟดำ
ลงทุนมาพี่น้ำเขาบอกว่าขันขันเสื้อเขามาขายแต่ว่าขันแถมเขาขายอยู่
อันนี้แก้วยังนี่
จะไม่ซ่อนพนาต้องซื้อสามร้อยเขายังแถม
ผู้ใดเจ้ามาได้ผู้ใดเป็นคนโยกไอ้ซื้อมานี่
โอ้
มันว่าไอ้จะ
โอ้เพื่อนไปไปจิบกาแฟ
ไอ้จะเอาโหลดมาสั่น
แต่ว่าซ้ำหนีเปียกเราพอดีพอดีเลย
เนี่ยเบรกจังไหนเขาไม่ได้กิน
ฮะ
เขากินเหล้าจังไหน กาแฟ พี่น้องคนนั้นมันคือเกี่ยวกับกาแฟเนาะ
แม่มันเป็นแก้วเปียกกีตาร์ไปทางมาอยู่บ้าน คือแก้วเปียก
บอสเป็นที่โก
บอก บอกแล้วสิว่ามากินเหล้าจังไหน
ว่ากินเราดอก สิไปยังนี่
มากินกาแฟแล้วก็เตรียมขึ้นฉาก
จากไหน
มานั่งเล่นน้ำผู้บริหารมาสบายมาเบิ่งใจมัน
แมน เป่าเป่าแค่ว่าถ้าได้พ่อเดียมตายแล้ว
เจนามาก็ขึ้นตายไป
ตายเลยสิ
ตายเลย ตายไว้แท้สะดอก
แต่เดินคืนไปที่เขาเขารับแต่ตัวนี้ไม่ค่อย
แต่ว่าเอาใจแล้วพอได้ยินเสียงแค่ตกใจว่ามันว่าสบายว่าสะดอก
ว่าสำบายว่าสำบาย
บอก
มาอยู่ก็นั่นคือนั่นแล้วแต่ตอนนี้
สุดเก่าอีกแล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้องเจ๊น้ำรถตู้ซิ่งค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องโบวัชราครับ
จ้ะเมื่อนี้เขามาถามข่าวผู้ป่วย
มาแล้วมันจะขึ้นศาล
เมื่อนี้มาเยี่ยมผู้ป่วยครับเมื่อนี้
จ้ะหาระยะบ่สำบาย
พระเอกกันแล้วอ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้
คุณชัยมาแล้วคุณชัยมาแล้ว
ฟาด ได้เวลาออกฉากแล้ว เนี่ยจำพลามได้ยัง
เนี่ย
จำได้อยู่
ได้ไปอาบน้ำ
บอกฟังทุกวันอยู่นะ เราไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปกันเลย
เมื่อวานนี่สวนล้วน
ไล่ดิเขาออกจากเนี่ย
ไม่ได้กันถึงรูปอีกนะฮะ
ไอ้เปลี่ยนกันบ่
แล้วก็ได้ยุคไหนเราได้บ่ได้
ไอ้มาใส่ชุดนี้ผมใส่ชุดนั้น
ไอ้เพื่อนหาทางสบาย
ทำนี่ก็พอแล้วออกจากเดิม
เราให้น้องไปออกฉากนะคะเรามาอยู่กับ
ยังมาเล่นอยู่นี่เอาไป
เอ่อ วัชระกันต่อนะคะ คือเรื่องของเรื่องนะมาถามข่าวหาระยะเพื่อนบ่สำบาย
แมน
จ้า
วัสมานกินดูให้ วัสมานอะไรกินได้กินดีให้
ตั้งปิ่น
ดิ แห้งป่วยแห้งกินดิ
ส้มไข่ กินนั่นกินนี่ดี
ป่วยอะไรก็กินได้กินดีเนี่ย
ญาติ
มันป่วยเขากินของบ่แซ่บดิ
ญาติใจ
โอ้
ไข่
ไทยเป็นโรคใจเด็ดบ่มี
ลงมือเศร้า
เอา เพื่อกับอะไรมาสิมาเบิ่งเดี๋ยวนี้เนาะ
เขาหลับอยู่ตอนเขาทายไป
นี่นะมาข่อยว่าจุดซ่อนต้องใส่เสื้อไก่จุดซ่อน
<laughs> เกาไหลเครือข่ายสอนเรียนฮะ
เนี่ยตีเนี่ยตี มันบ่มีคืนจักคนดอกนี่เนี่ย
บ่มีบ่มีบ่มี
เจ้าบอกว่าเจ้าห่อว่าสั่นคันว่าไม่คืนอีหลีแหม
อันอันนี้ทายงานอันของอิมรอยทรงนี่ว่าได้ได้อยู่หมุนเหลืองเคืองเหลืองเคืองอยู่ ว่าไปบางนางง่ายสิ
ไปอยู่
สิ
นี่ละจากไปเตี่ยเราสิไปเพราะว่ามันสิยามไม่ต้องคอยตี
ไปย่างไปใส่
ไปเต้น
ไปแล้ว
ไปสัตว์
ปะ มันอยู่นี่มันเสียงเพลงมันดังไหม
ไป ครับเตีย
มันก็ไปบ่ายอยู่ไก่แท้ มันก็ไปบ่ายอยู่ไก่แท้หลวงปู่เสียได้ยินติไปบ่ายอยู่ไก่ปะนั่น
ผู้แบบ
อีน้อง ไป
มาถึงยิ่ง
ไป โอ้ยหมดจอฉันแม่ว่าขันแม่ยืนถือขวยหมดพอดีโอ้ยคัน ไม่อยาก ว่าหลับบ่นอน นี่อย่างว่าหลับบ่นอนสำรวจอย่าง
ย่างมันมันง่วง
ไม่ไม่ไม่
มันมันง่วงก็เลยย่าง อยากเขาหลัก
คือมาเรียนเอา
อยากเขาหลักแก้ว
คือมาเรียนเอา
มีสาสีก็หลายหลายซุมื้อนี่
ให้อยู่บริเวณฉัน
มาในมาในนามยูทูบเบอร์แล้วยู มีสาสีมา
ว่าจะว่ามันมาให้กูซะนี่
มาในรูปแบบของยูทูบเบอร์
ว่าจะว่ามันมาให้กูซะนี่
บ่ได้ว่าบ่ได้บอกชื่อดอก บางช่องก็สิมาในในแบบวิชาชีพแนวกินแนวของใส่แนว
ป้าป้าเข้าไปเรียนพุ่นมีมีนะ
ฝากถามว่าตาตาใส่ใส่ของพุ่นแหม
ป้าป้าเข้าไปเรียนพุ่นป้า
บ่ของก็สิเสีย มันหาใจมันยังจับตัวกินน้ำมันยาก
ฉันกับว่าได้เอาอย่างเทได้หล่ะมันว่าได้มีแนวอยากได้ มีแนวอยากได้ก่อน
เนี่ยคือสูง
เอา ใบสีคือได้ใส่กวงไว้อย่างสั่น แต่มันเรียนหนีบ่
มันสิลา มันสิแล่นหนีเด้ มันบินไปได้มันมีปีก
เมียน เมียนโยนมีขานั่นทั้งใส่ขาใบสี มีทั้งขาทั้งนิ้วเนาะ
มันปีนเราได้ได้หน่อยหนึ่ง
เออเออเต้นมึงอยู่พี่ เออเออเข้าไปรถ
บ่แม่น เราไม่อย่างนั้นน่ะ
ขอโทษ
ทราบไปเอ็น
ข้อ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 
หักตัวละ
โธ
พี่น้องเอ้ยเป็นธรรมดาบอกเพื่อนแน่ปีไก่ล่ำตีนสร้าง
ตกบันได
เสียงแหบพร้อม
เรื่องตัวเสียงเหี่ยวต้องตกบันได เป็นอีกคนไหลย้อน
พี่นี่ย้อน
ย้อนแบบใด
พูดเลย
เมาเศร้ากะเมาแรงกะเมา ไอ้
เออเฮ็ดไปเฮ็ดไปโลด
ดีเมา
เฮ็ดไปโลด
ผู้เฒ่าฟังล่ำดี ดีมือนี่
อันเพิ่นเอาเงินมาให้พี่น้องฟังพี่น้องเหตุการณ์ล่าสุดเอาแบ่งห้าร้อยมาให้
เออ
อันไอ้สุดใจคอยมักเจ้าหลายเอาไปห้าร้อย
เออ
เจ้าคอยมักเจ้าขี่เราว่าจัน
เออ
ก็เลยได้แล้วก็เลยเป่าลูกยาเพิ่นเอาขึ้น ถ้าแต่เพิ่นทวงถืออยู่
โอ้
เอามาสิฝากมาให้เจเนี่ยเมื่อใดบู
เงินเขาก็ได้ร้อยเดียวนะ เขาก็ได้ร้อยเดียว
อ่านเปลี่ยนชุดก็ไม่ได้บ้างปานนั้นเด้
อัน พี่ยังมูมาเมื่อนี้ท้ายคลิปพระเอกบัวไปพี่เสียตีประสัน
นี่เอาแบงค์ข่อยน้ำแน่ได้สั่น
อืม เอามาเด้อ
เจ้าเธอแบงค์ข่อยจะได้
บอสนี่แม่บอกเราแม่เอามาเด้อทายอยู่ได้นี่
ซื้อวางไหน
ทายคือบ่รู้จำภาษาบ่ได้ภาษาอังกฤษเมื่อเช้าไล่โสดก็ได้บานทายแล้วจ้ารอบบ่ายสามก็ได้บางสี่หนังเขาโลกรอบบ่ายสาม
อันยูทูบเบอร์กับแกงต้มตุ๋นไม่อันเดียวกันนี่บ่นี่
อันบอแน่น แฟนเพลงโบวัชระกับหุ่นยักษ์แต่พี่
พอเจ้าจ้อง
อันสายลม
แม่นจ้องเจ้ามาทายข่อยดูมันก็เลยได้คลิปได้หยังไปลง
แม่แมน หุ่นยักษ์แต่พี่สายลมเพราะว่า
พอได้พี่น้องได้เห็น ความเคลื่อนไหว
ก็สิจำเราได้เมื่อเปิดวงเราฝากมาไล่มาได้จำเราได้ จ้ะผู้ใดอยากให้จำได้ก็ฝากมาไล่มาเด้อ
ไม่แต่เขาสิลืมตัวแนวนั้น บ่ได้เลย ฝากมาอะไรนี่จำได้บ่
จำ จำเมี่ยนพร้อม
ซ่องผ้าป่าเอาอยู่บ่ฝากจำอยู่บ่ ซ่องกฐินเอาอยู่บ่
มี ต้องกฐินมีเงินทางในบ่
บ่ไม่เจ้าใส่เอาบุญนี่แต่ดอกจำอยู่บางสัน
กสิได้เอามาโลดกสิได้ใส่คือเก่าละบาทสองบาทเป็นบุญเป็นกุศล
พ่อจำ
ไปไปไปเรียนบางนั่งมีหยังกินบ่
อย่าฟ้าว่าในไปร้อนจบชาตินี้สิไป
เด้ไปเรียนก็ต้องจบฉากนี้
ไปอยู่บ่มันบรรยากาศเก่าจะจะไปถ่ายแบบเก่ามันก็บ่ไปตะเบิงแล้ว
ดี ไปเขายางไปเรียนคุ้มโรงเรียนบุตรสัตว์
มีจ่าจีบตัวนั้น
ทางอาคารไปยังไปบุตร
ล่วงเขาไปต้มตุนบ่นี่
<laughs>
ล่วงไปขาว
เอาโบ้อวดผีแหม
โอ้ยบ่อวดเด้อ
ไปยังไป
ให้จะไปกล้าเล่นน้ำแนวมันนั่น
โบ้อวดผี
โดมเพื่อน้องมาสั่น
โดมด้วยน้อง
พี่นะพี่อยู่อะไรนี่มีแต่น้องได้อยู่ไรนั่น
แม่เสื้อน้อง เพลงเหรอ
มอเตอร์ไซค์ห่างว่าเขาตัว
ฟังล่ำดีแบบแบบเขาเด็ดเขาติดผ้าเลย
แม่น มาเมื่อ
อย่าฟ้าวมาจะไปเล่นไปเบาน้ำเล่าอยู่เรื่องงานอยู่
จะว่าเพียงอีหยังเพียงอีทางอีทันหมองอยู่หมองเศร้าหนนะเขาไปหากับอะไร
ไอ้บอบ่ได้เพียงกันด้วยแล้วแต่ว่าเราเสียเดือนมาคุยเรื่องล่ำเรื่องอย่างอยู่ฮะ
ที่ไปเดี๋ยวนี้เด้อ ที่ไปเดี๋ยวนี้เด้อ
ไปที่ไปนั่งหาอยู่บนติ
แฟน
ของก็จะบ่เสียติ
มันมีอย่างไปแต่เอาบ่
นี่ แนวอย่างน่ากิน
เออไปเดี๋ยวนี้แหละลีนยี่นี่เด้อที่ไปเดี๋ยวนี้แหละ
เนี่ย อย่าเฝ้าไป
เพียง
เดี๋ยวคอยบอกเดี๋ยวเขาเล่าก่อน
เอากลับไปเบ้าไปเบ้า
บอกจะได้มาก่อนนี่ตัว
เอาเบ้าโลดอะว่าให้พี่น้องได้ยินน้ำ
เรื่องงานมันเซอร์ไพรส์พี่น้องสิบ่ได้
บ่บ่เสื้อไผ่ได้อยู่ แต่ตัวเฮงว่าไปเฮงสีเสื้อไผ่เนาะ
อ่าจกยังล่ะจกยังอ่ะ
ว่าเลยนะพี่น้องว่ามีอย่างกับบ่ได้เซอร์ไพรส์แน่ๆแล้ว
ยั่วไหมคะเฮีย เอา
ยังโมโหอยู่
ไปหานอนก่อนพี่น้อง
เนี่ย
พอนาทีแล้วนี้หรอก
นอน โอ้ยดอกแบบนี้เนี่ยวนออนไม่ครบนาทีทีนี้
<laughs> ตีหาค่อยสิมาไหมเจอกัน
พอดีว่าที่เราไปนอนในรถดอกว่าจะติดรถไว้
ก็สิไปทายเอาคือเก่าทายทายไปอีกโบดร้อนคนกับบึง อีหลีไปเรียกพี่น้อง